คติพจน์เตือนใจท่านผู้เฒ่าน้ำใส ตื่นใจตนตื่นใจท่าน จื้อเจ๋อเจ๋อทา ชั่วอายุขัยในโลกไม่ใฝ่หาสัจธรรมของชีวิต ไม่ใฝ่หาอุดมคติของขวัญวิญญาณ ใฝ่หาแต่ความเป็นอยู่ทางวัตถุ แม้เธอจะได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญ ได้เสพสุขตรงหน้า ก็เท่ากับเดรัจฉานสวมเสื้อผ้า เหมือนซากศพเดินได้ ภายนอกแม้จะดูดี ภายในเป็นถุงหญ้าแห้ง ร้อยปีภายหลังผุพังไร้ราคา จะมีคุณค่าอันใดให้กล่าวถึง แต่ชีวิตขวัญวิญญาณหากหวังประโยชน์ตน ก่อผลเสียหายให้ผู้อื่น ก็จะสูญสิ้นความหมายแท้จริงของชีวิตขวัญวิญญาณไป ฉะนั้นพระพุทธจึงเปรียบผู้ศึกษาญาณระดับล่างว่าเป็นหน่อกล้วยกลายพันธุ์ หวังแต่ประโยชน์ตน ก่อผลเสียหายแก่ผู้อื่น เป็นความเห็นแก่ตัวที่น่าละอายเพียงใด เราได้รับหนึ่งจุดชี้ จากพระวิสุทธิอาจารย์ ประสบบุญวาระปกโปรดครั้งใหญ่ บังเกิดปณิธาน ชุดช่วยโลกและผู้คน กล่อมเกลาคนเดิม แทนเบื้องบน เป็นมหายานในวิถีพุทธะ ตื่นใจตน ตื่นใจท่าน ก่อประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน อีกทั้งให้ความสำคัญมากกว่าประโยชน์ตน ดังนั้นพุทธวจนะว่า ข้าพเจ้าไม่เข้านรก ใครจะเข้านรก โปรดสัตว์นรก เป็นพระวจนะกระจ่างธรรม ช่างยิ่งใหญ่แท้ แต่หากพบบุญสัมพันธ์ กับพลาดจากบุญสัมพันธ์ สนใจแต่รูปกาย เสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่อาศัย พาหนะ ดำรงชีพอยู่วันๆ จบสิ้นเวลาหนึ่งชีวิตอย่างไร้แก่นสาร มันจะมีคุณค่าอะไร เราจะต้องสำแดงศักยภาพของตนให้ได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ของชีวิตนี้ สร้างสรรค์ปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีงาม เพื่อประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านสักตั้งหนึ่งเจริญปณิธาน ตามแบบอย่างบรรพอริยเมธา จึงจะเป็นคุณค่าของชีวิตขวัญวิญญาณได้ ไม่เสียทีที่ได้มายังโลกนี้ ไม่ผิดต่อบุญวาระได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ ตึกคิดพิจารณาให้จงดี ตึกคิดพิจารณาให้จงดี ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ